ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE HOT แก้เบ้งกับอยู่ Ace Racer นะครับนะเราก็อยู่กับรถคันที่มีชื่อว่า Jet นะครับ แต่เราจะไม่ได้มาเล่น Jet นะ เราจะมาเล่นรถสาย support กันนะครับนะสาย support นะ เมื่อกี้ผมไป warm warm ไม่ได้มา เอ่อ warm โหมดธรรมดามาประมาณสี่ห้าตามชนะทุกตาเลย เล่นเจ็ตมานี่คือแบบ โอ้ยขอไปครับ คือดีอ่ะ ดูดิ เห็นไหม winner score เนี่ย ชนะ สิบเอ็ด ครั้ง ถ้าเห็นภาพมันไม่สวยอ่ะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมไม่ได้ปรับภาพให้มันสวยนะ ผมต้องการที่เล่นให้มันลื่นนะ มันก็จะค่อนข้างมองยากหน่อยถ้ามันเร็วนะ นี่โคตรเท่อย่างเงี้ยนะ โอเค นี่ก็ทีมผมนะครับนะ แล้วก็ทีมเขานะครับ เขามี attacker ด้วยนะ ไอ้รถตรงกลางนี่คือแบบถ้าไม่ตายมันสามารถชนคนอื่นได้นะครับนะ ต่อให้เราเร็วขนาดไหนโดนชนทีเดียวก็เราก็หยุดเมื่อนั้นนะครับ ไปลุยเฮ้ยเนี่ยเราโดนชนละ นี่ครับ นี่คือท่าไม่ตายของมัน เมื่อเราโดนชนปุ๊บ เราจะหมุนตัวทันทีนะครับ กด ulti ช่วยเพื่อนนะครับ เราเป็น support เราไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าก็ได้นะครับ อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ เย้ย โอ้โห หลุดโค้งอย่างนี้เลยเหรอ อยู่ที่ห้าเลยว่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนยังนำอยู่ support นี่มันต้อง up รัวๆจริงๆนะ ถ้าจะเล่นน่ะ ต้องคนที่ชอบจริงอะถึงจะเล่นได้อะเพราะเป็นรถที่ขับช้าครับ รถมันขับค่อนข้างช้า เรา drift ค้างมากเกินไปนะ ติด drift ค้างโคตรเร็ว โอ้โห โห นี่เราทิ้งที่หกแบบไม่เหลือฝุ่น เอ้า เราอยู่ที่ห้าละ เอ้า เราอยู่ที่สี่เฉยเลย เอาชนะครับ นี่แหละ support Support ที่ดีครับ อุ้ยได้ new score ใหม่ด้วย โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ อ่า เพื่อน เอ็ม วี พี ไปนะครับนะ ก็เล่นเจ็ตมานะเพื่อน เอาเจ็ตมา เจ็ตมาสองคนเลยนะครับ แต่เราเล่น support ไง เรา นี่ดูดิ สกอร์โคตรเยอะ เล่น support อะ ตั้งเป็นอะไรที่ดีมาก สกอร์โคตรเยอะเลย แล้วก็ support อีกคันหนึ่งก็จะเป็นคันนี้นะครับ แต่คันนี้ผมยัง ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าผมใส่ rune ยัง เดี๋ยวไปดูกัน คันนี้มันจะบินได้ไป แม่งเป็นเทเป็นอะไรที่เฟี้ยวมาก มันมันบินได้เลยอ๋อ นี่ใส่แล้ว โอเค เราจะไปเล่นคันนี้ต่อนะครับนะ อีกคันหนึ่ง เฮ้ย แรง ทีม กด โอเค <sighs> เฮ้ย ผู้หญิงว่ะ ทีมเรา ไปครับ ทีมเราอย่างนำ แข่งกันเองสามคนแล้วกันเพื่อน เฮ้ย มึงใครเนี่ย แต่เป็นเพื่อนเป็นร่องหนขนาดนั้นวานแล้วมันจะบิน auto ให้เรานะนะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบโคตรดี เวลาเลี้ยวมันก็เลี้ยวแต่เฮ้ย โหตีโค้งอย่างนี้เลยเหรอมันจะโค้ง auto ให้นะ อุ้ยเพื่อนแม่งนำไปแล้ว นำหายไปเลยครับ ทางโค้งนี่เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ ทีมเพื่อนของเซตมาก ของเซนดิ เซตอะไรเรา เรายังนำอยู่นะครับนะ นี่ครับ เราต้องกด boost แรกก่อน เราค่อยกด boost อันที่สองนะครับ มันจะ ได้ไปไปได้ไกลขึ้น เพราะ boost แรกมันจะเป็น boost สีม่วงอันเดียวครับ แล้วพอกดอันที่สองใช่ป่ะ กดอันแรกปุ๊บ อันที่สองมันจะจะเป็นสีม่วงตามนะครับ เรามีท่าไปตายแล้ว เราก็ คอยใช้ท่าไปตายดีกว่า ตอนเหินอะใช้ตอนเหินอะ ฮึบ ฮึบสูง ที่หนึ่ง <laughs> ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเฉยเนี่ยโอ้โหเพื่อนตามมาแบบติดๆเลยแต่ไม่ทันเรานะครับนะ support เป็น support นะ แต่ว่ารถยังไม่ได้แรงพอเพราะผมเล่นไปแค่ตาสองตาเนี่ยตาที่สองไง แต่เมื่อกี้เราพลาดตรงชนอ่ะชนพลาดไปมันก็เลยแบบ สกอร์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่เป็นไรชนะมาได้ก็ถือว่าดีนะครับนี่มีนะโอ้ยนี่ครั้งแรกของกูที่เราเล่นเลยเนี่ย โอ้ได้เจ็ดเลยอ่ะอยู่ได้อย่างเยอะ ใครวะมีคนกดให้ อ่ะเรากดให้เขาเขากดให้เราเรากดให้เขานะครับเรามีน้ำใจ ต่อไปเราจะ อันนี้จะเป็นนอกรอบนะครับนะนี้จะเป็นนอกรอบเรา support เราจบไปแล้ว เราจะมาเล่นเจ็ตกันมั่งนะครับนะเจ็ตผมก็เลเวล เลเวลเท่าไหร่แล้ววะเลเวลห้าเลเวลหกแล้วมั้ง นะ ไปครับด่านเดิมเลยไม่มีด่านอื่นแล้วเหรอวะ ผมจะได้บูทม่วงง่ายมากครับ เฮ้ย โหเขาบูทม่วงมาเลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตรงนี้มีทางโค้งครับ เดี๋ยวธรรมดาไป นำแล้วครับ นี่นะเพื่อนมันกดท่าไม่ตายนะเมื่อกี้ เราไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆเล่นไป เรายังมีท่าไม่ตายอยู่นะครับ เขากดท่าไม่ตายไปแล้ว ไม่มีใครตามเราทันหรอกเอาจริงๆ easy รถแรงอ่ะแซงใครก็ได้ไอ้น้อง รถแรงอะแซงใครก็ได้ครับไอ้น้อง <laughs> ก็มาดีครับ ก็มาดีครับเฮ้ย ของจริงอย่างตึงอ่ะโอ้โหผมเล่นจนแบบดูดิขับมาสี่ครั้งอ่ะไอ้กลับมาเจ็ดครั้งอ่ะเป็นไงล่ะ แรงของเจ็ตอ่ะโอ้โหอย่างเอาอะครับ แล้วโอเคครับก็วันนี้ก็สนุกมากเลยนะโอ้โหผมเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับชนะกันหลายๆตาติดนี่เป็นอะไรที่ดีจริงๆเลยครับชนะได้แรงเนี่ยโอเคครับก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายจ้าเจอกัน